อือหือโอ้โห มาถึงก็ต้อนรับกันด้วยการโยนลูกบาสลงมาจากชั้นสองเลยเหรอคะ
Scaring one.
คะอ่าถ้าหมดมันจะขึ้นปิ๊งปิ๊ง
Standby mode activated.
เรียบร้อยอุ้ย นี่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  เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เหมือนมีคนมาเอาตัวคนมันตึงอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็แบบโดนสเละเลยอะ เอ๊ะ
God.
โอ้ my god อะไรอะ อุ้ย เชี่ย
Whoa, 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 easy.
What the What the อุ้ยเชี่ยอะไรอะไอ้ฮะ อะไร ไอ้บ้าตกใจ หัวหุ่นเนาะกูนึกว่ากูตึกนึกว่าถือหัวคน ไปแล้วใครอยู่ก็อยู่โอ้ยแมงทรงแมงสาบเต็มเลยนะคะว้ายโอ้ย <laughs> จะตกใจอีกนานไหมเนี่ยบ้าปะเนี่ยอีบ้า ดูดิ ดูดิ ทุกคนดูดิ มันทำให้ตกใจอ่ะ เฮ้ยบ้า ทำไมอยู่ดีมันห้องนี้มันกลายเป็นสีแดงอ่ะ บ้าอย่ามาตลก กลัวเด้อ มาจวบจับ ฉีดน้ำใส่คอมพิวเตอร์กันไปเลย อุ้ย อีกแล้ว onomil จะเลิกทำของแตกกี่โมงคะเนี่ย อุ้ย ฉันเฝ้าดูแกอยู่ เชียร์ตอนแรกคอมพิวเตอร์ เฮ้ย ตอนแรกคอมพิวเตอร์มันปิดอยู่ไม่ใช่หรอ เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เกมผีไม่ใช่หรอวะ อีบ้า เฝ้ามองอะไรก็ทำงานให้เองไง อีบ้า ตกใจนะเว้ย หลอนนะ สะอาดได้แล้ววิ เออ ทำให้ตกอกตกใจ สะอาดยัง โอเค ห้องนี้น่าจะ What the fuck เฮ้ย ตรงนี้ผมทำไปแล้ว ผีแน่สบายใจได้ <laughs> เฮ้ย เนี่ยอะไรอ่ะ บ้า แล้วมันดูไม่ใช่คนด้วยอ่ะ มันมันดูไม่ใช่คนอ่ะ ไม่ใช่ใช่ไหมอ่ะ ไม่เอานะเว้ยแต่มันผีมีผีมาโผล่แถวนี้ไม่รับไม่ได้ ไม่เอานะ โอ้โห แมวกี่โมง โอ้โห นั่นมันเครื่อง เครื่องดูดฝุ่นใช่ไหมอ๋อ หยุดทำงาน หยุดได้แล้ว หยุดดิ
You either die cleaning or live long enough to be clean.
มาเอ้ย มันจะมาขยันทำงานอะไรตอนนี้ แล้วมีศพนะคะ น่าจะเป็นศพคนที่เป็นแม่อะ
To empty the trash can first.
หวังว่ากูจะไม่เจอผีแมวแถวนี้นะ My God ปัญหาคือฉันจะเจออีตัวผีแมวไหมเนี่ยสิ อย่านะคะ เฮ้ย อะไร What the fuck แมวเหรอ แมว แมวเห็นอะไร มีรูปแมวเต็มเลยอะ แมวดำ อุ๊ย อะไรอะ มีอะไร ไม่ใช่กูหันไปเจอนะเว้ย อย่านะ เหมือนน้องจะเห็นอะไรหรือเปล่านะ แต่ไม่รู้เราขโมยก่อน ไว้ว่ากัน อะไรไม่รู้แต่ว่า เอ้ย อะไร เสียง เสียงร้องไห้มาจากไหนอะ อย่าสิวะ อันนี้มันเกม Crime Scene Cleaner ไม่ใช่เกมผี Cleaner ไม่ใช่เหรอคะ เฮ้ย อย่านะวิ เฮ้ย อะไรอีก โอ้ย อะไร
After she killed her family, she finally stabbed herself in the heart.
อ๋อ มี มีดปัก อยู่เหรอ บอกว่าหลังจากที่เขา ฆ่าครอบครัวตัว
That's where maternal love comes from.
เองเขาก็ แทงเข้าที่หัวใจของตัวเองอะนะ จากที่ความรักที่เขามี โอ๊ย <laughs> ดึงมีดออกแล้วศพกระตุก เลิกร้องไห้ใส่แล้ว เลิกร้องไห้ใส่ละได้แล้วค่ะ เออ รู้แล้วว่าเป็นแมวอะออกมาเด้แม่ง กูมาเจอกับอะไรวะเนี่ย มันไม่ควรจะเป็นอย่างนี้ดิวะ <laughs> นี่มันทำความสะอาดไประแวงไปอะ
No jump scares.
เออ no jump scare นะเว้ย <laughs> ตัวเราก็กลัวเหมือนกันนี่หว่า บอกว่าอย่านะ อย่า jump scare นะเว้ย เดี๋ยวจะทำความสะอาดไปเรื่อยอย่างนี้แหละ แต่ว่าอย่ามา jump scare นะ เออ ไม่เอา no more no more โอ้โห what the fuck รอยตีน เฮ้ย เจออีเวเดนค่ะ หยิบ ขโมย เออโอ้ย โอเลี้ยงเต็มไปหมดเลย มันแอบหลอนเด้อ นี่มันรอยทีนแมวเต็มไปหมดเลยครับผม แมวตัวใหญ่มากๆด้วย เขาต้องการอะไรจากเรากันแน่ อีแมวตัวนี้ บอกว่าบ้านหลังนี้น่าจะรักแมวมากๆอะนะ แมวกี่โมง ถ้ารูปแมวมันขยับเองได้นะ ฉันจะกรี๊ดจริงๆนะ อย่านะ เออ ไม่เอานะ รูปมงรูปแมวเปลี่ยนอย่างเงี้ยไม่เอานะ ไม่ขำไม่ตลก ไปละใครอยู่ก็อยู่ฮะ เย้ กับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ perfect score perfect score furniture perfect score โอ้นี่มันโคตรเก่ง โคตรอันตราย ถึงแม้จะเจอ jump scare เล็กน้อยนะ
onomil เดินทางข้ามเวลาเพื่อมากาว เอเฮ